ครับ ตอนนี้มาอยู่ในรายการ G Gun Channel นะฮะ นี่ครับ พอถึงหน้านี้ฮะ ให้ล็อกอินครับ เขียนรหัสที่ท่านสมัครไปเลยสองอันเนี้ย เขียนไปเลย นี่นะของผมจะเป็นอย่างนี้ ล็อกอินครับ ถ้าเผื่อใครมี Facebook อะก็ล็อกอิน Facebook นี่ก็ได้ เนี่ย ล็อกอินในอันนี้ แต่ว่าข้อเสียคือ มันต้องมาล็อกอินซ้ำครับ ไม่เหมือนอันนี้อ่ะ อันนี้มันจะไม่เห็นละ Save ID อ่ะโอเค ล็อกอินเข้าไป เชื่อมต่อเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์นะ นี่ครับ ตัวของผม อันนี้ด้วยเลยแล้วกัน เพราะว่าคลิปมันสั้นนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาสอนแต่งปืนกัน ปรับแต่งนะฮะ ครับ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันใกล้ๆดีกว่า ขออนุญาตปิดเสียงเกมสักนิดนะฮะ ผมเกลียดเสียงเกมมากเลย โอเคนะฮะ มาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่ครับ ล่างก่อนเลย วุฒิชิ้นนี้นะฮะ จะยักหน้าทำไมล่ะเฮ้ย โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนมันเอาชุด B กันนะฮะ ชุด B เลย มา คนอื่นนะให้เข้ามาคลังก่อนเลยนะครับ คุณก็อาจจะเห็นนะฮะปืนเนี่ย เอาเฮ้ย M16 หายว่ะเฮ้ย แป๊บนึงนะฮะขออนุญาตไปซื้อ M16 นะครับ แต่งเฮ้ย เอาจริงเลยเฮ้ย นี่นะครับ M16 ที่ผมปรับแต่งเอาไว้นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะมารีเซ็ตเลย นี่ครับ M16 ตัวเก่าครับ เนี่ย อยากชิ้นส่วนครับ เป็นอย่างนี้นะ ทดสอบยิงครับ ถ้าไม่มีเสียงเกมก็ขออภัยด้วย เดี๋ยวผมจะเข้าห้องเล่นให้ดูดีกว่า ไม่ต้องว่าผมกากนะฮะ ผมเล่นไม่ค่อยเก่งอ่ะ ผมมาให้ดูเฉยๆฮะ ก็ part ที่แล้วฮะ ทิ้ง เว็บโหลดไปให้ part ที่แล้วทิ้งเว็บโหลดไปให้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาสอนแต่งปืนกันเลย สมมติเรียกอยู่อย่างนี้มันก็แยกอย่างนี้ประกอบนะ อย่างแรกที่ควรใช้ก็คือ สองอันนี้เอาอันไหนก็ได้ แต่ผมเลือกเป็นอันนี้เพราะว่ามันจะเท่ แล้วก็สีที่คุณใช้ก็คือ นี่ฮะ แล้วแต่คุณเลย ทำไมผมรีเซ็ตแล้วของมันหายไปเลย ผมใส่นี้ดำนะแล้วก็มานี่ครับ มาดูตัวปืนก็รู้แล้วอ่ะ นี่ครับใส่นี้ ขั้นแรกถ้าคุณอยากใส่แล้วก็มาตัวปืนเหมือนเดิมผมแนะนำนะแม็ก แนะนำเป็น C Max ครับ โอเคเป้า อันนี้ดีกว่าฮะ แล้วก็ที่จับ แล้วแต่คนชอบนะบางคนก็ชอบท่อนสูง ท่อนสูงยิงระเบิดนะครับแต่ผมไม่ชอบผมใส่อันนี้แล้วกัน แล้วก็สวมใส่เป็นสีฟ้าเอ้ย ทำไมเป็นสีนี้หมด อันนี้ก็ไม่มีสีนะ นี่ครับใส่อันนี้ด้วยนะฮะ อันนี้ก็ใส่เป็นสีนี้ นี่ก็ใส่เป็นสีดำโอเคถูกแล้ว เนี่ย นี่ฮะ นี่แล้วแต่คุณนะฮะ มีคลังแล้วก็ใส่ไปนะครับ เอา นี่ครับเสร็จแล้วครับแต่งปืนง่ายๆฮะ ไม่ยากครับแต่งปืนมาทดสอบยิงกันดีกว่าฮะ ทดสอบยิงครับ ใช้พลังพิเศษครับกด F นะครับกด F สามารถเลือกที่ได้เดินไปตรงนี้ ชี้ไปข้างล่าง F ดูครับลอยมาจากฟ้าครับบึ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 บเห็นไหมฮะ มาที่แหลกกันเลยทีเดียว นี่ก็สแกนนะฮะ กด F ตรงนี้นะ ชี้ไปตรงนี้ก่อนดีกว่าถ้าคุณความแน่ใจ บึบบึบบึบหายหมดนะฮะ นี่ฮะใส่คนเดียว มาแล้วครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็กดเอาสวยแล้วไง ไม่โดนใครเลยนะฮะ ตรงนี้ครับ เนี่ยบึ๊บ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 นะฮะโอเค เรามาน่าจะเป็น สอนซื้อปืนกันก่อนเลยดีกว่า และไอเทม ซื้อทั้งหมดนะครับซื้อทั้งหมดไปกันเลย นี่ครับซื้อทั้งหมดนะฮะของดีนะของแรนะ นะไปถอยหลัง คุณก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะครับและผมจะสอนคุณปลดล็อกของ โอเค 1,400นะ คุณจะปลดล็อกอะไรก็ได้นะครับตอนนี้ ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันปลดล็อกให้เป็นปืนแบบเท่ๆยังไง ปลดล็อกไปแบบปืนแบบโหดอย่างเงี้ย ฟาร์มาสอย่างเงี้ย ครับเหมือนเนี้ย ขอไปด้วยไม่ได้เปิดเสียงเพราะว่ารำคาญเสียงเพลงเกมอะ นี่ครับหัว ปืนนี้จะไม่ค่อยแม่นนะต้องยิงตาม ครับ เนี่ย ยิงเข้าตรงนี้ครับ ยิงเข้าหัวน้ำเต็มแต่ไม่ไปหัว ตบหัวน้ำเต็มครับเนี่ยไม่โดนนะนี่ครับ เอฟเฟกต์เกมนี้ก็น่าจะดีนะมีควันออกจากปลายกระบอกปืน เรามาดูปืนพกนี่ครับ ปืนบล็อกติดดอทติดเก็บเสียงไม่ได้ให้ฟังเสียงก็เพราะ โทษนะครับ ไอ้รู้นะ ไม่โดนนะทางที่เป้าชี้ไปตรงๆครับ นี่กัน 2 3 นัด ไม่โดนครับ 1โดนครับ 2 3โดนแค่นิดเดียว 1 2 3ไม่โดนนะ โดนตัวนี้ 1 2 3 1 1 2 1 2 3ตัวนี้ไม่โดนเลย 1 2 3โดนนัดเดียว 1 2 3ตัวนี้น่าจะโดนหมด ที่ยิงรวมอยู่ครับ นี่ครับ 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 1 2 3 3นัดตายครับตัวนี้ลองใหม่เลย มีคนเนี้ย1 2 3 3 ตาย 1 2 3 3นัดตายที่ตัว 1เอาเยอะเลยนะ 1 2 3เอาง่ายดีกว่ามันก็มันถูกนี้ก่อน แล้วมาลองใหม่ถึงละ เตรียมตัวตายหมดทั้งฝูงบึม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  โอเค นะ ที่สิงคโปร์นี่ โอเคสำเร็จแล้ว นี่นะครับยิงกลนะครับ ยิงกล ครับ โอเคเรามาเปิดเสียงเกมกันเลย ทดสอบฟังเสียงกันดีกว่าว่าเสียงมันเป็นยังไง จากฟังที่ฟังผมบ่นมานาน โอเคนี่ฮะ นี่ครับทดสอบ เอฟเฟกต์ค่อนข้างดีนะ โหเสียงแน่นมาก
Cover me, I'm reloading. Changing mag.
เต็มตัว
Cover me, I'm reloading.
เต็มตัว
Reloading! Changing mag. Cover me, I'm reloading.
โอเคงั้นตัดไว้แค่นี้ก่อนคลิปยาวละ